เบิ่ง
เอาอันนั้นมาเอาอันนั้นเฮามันน่ะมาเทก่อน
เทใส่ของเพิ่นโลดเอา อ่อมอยู่ไสบักหอย
มันหล่นหมอบ่
ยายใจว่าอ่อมบักหอยใส่ อีพ่อก็ว่าหาบักหอยมาอ่อมใส่พู้นน่ะ
แซ่บด้วยหยังวะ
นั่นดีใจก็ว่าแกงบักหอย
แต่ แต่ตอนนี้
มันเข้ามันเข้าใน
บ่มี
ในรูมันติ
นี่ เออ
จักบ่เคยกิน
ไอ้ ก้อนนี้หอยบ่มีเปลือกมัน
ไง
แกงใส่เปลือกมัน
แกได้บ่หั่น ฮะแกจังได๋ฮะนี่
อ้าวเปลือกหอยอะล้างดีๆแกงเออแกงใส่นี่นะจูบเอา
แกตูด
มันเข้าไปยัดอยู่ในไอ้หน้ามัน
เออ เออนั่นแหละ
ก็กินไข่ผำบัดนี้
เออ
โปรตีนสูง โปรตีนพืช ไข่น้ำเพิ่นว่า
เบิ่งแหน่เขาเฮ็ด
เออโอ้
อ้าว เท ล้นเดะนะ
หลาย
ล้นล้นล้น
เอาไอ้ไอ้ของนู่นน่ะก็ตาย
เอาเอากระป๋องมาใส่ทำไมกาย
น่ามันเหี่ยออกแล้ว ขาดแล้วนั่นๆๆๆๆๆๆ มันน้อย เอาลงนี้
เอาเอาเอา
เอียงทั้งขาดที่ลุง
เอา เอา
เออ
ดึงลงไปก่อนจากหมอน
เอาหม้อออก เทผำ
ไอ้น้ำ
พู้นน่ะอย่างสะอาดเลยอะ
เออ
เทออก อืม
เล็บมือใหญ่ๆไอ้นี่นี่นี่บ่สงสารเลยเจ้า เออ นี่ดิเออนั่นน่ะเอ้ยใส่
ไข่ผ
นี่หนึ่ง
เฮ็ดว่า
ำ
เนี่ยมือเจ้า
เจ้าเอากระแป้งน่ะมาเดี๋ยวข่อยสิล้างนี่ใส่
อย่างสะอาดเลย เออ
กระแป้งอ่ะ
อืม
ไข่น้ำ
เสียดายเนาะ
ส่ำนี้ก็แกงถึ
เดี๋ยวถ้ามาห้องตื้ออีกละทายไปน่ะนะมีขายให้เขาอีก
มาเลย เต็มสา
มาไอ้เขาก็ตักเอาตัว
เอาดู
เต็มสาเลย.